หวานสวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะ เป็นอย่างไรกันบ้างเอ่ยวันหยุดสุดสัปดาห์นะคะ ดูซีรีส์กันสะสมใจไหมเอ่ย <laughs> อดหวานดูสะสมใจมากๆเลยนะคะ แล้วก็โชคดีที่ Sijin นะคะ หวนรักประดับใจก็ on air ในช่วงของวันที่ 1 มีนาคมปี 2025 ที่ผ่านมาก็เลยได้นอนดูสบายๆรวดๆเลยนะคะ 5 6 7 ตอนสบายๆค่ะสำหรับเรื่องนี้นวนิยายต้นฉบับยาวมากเลยค่ะเพื่อนๆค่ะนะคะยาวมาก ตอนแรกก็ยังงงๆอยู่ว่าจะสามารถสร้าง part เดียวจบได้เลยไหมเพราะอย่างเรื่องงามบุปผาสกุณานั้นเขาก็จบไม่ได้ อันนั้นก็คือยาวมากเช่นเดียวกันหวานว่าความยาวอ่ะพอๆกันเลยนะ <laughs> พอๆกันเลยสำหรับงามบุปผาสกุณากับเรื่องนี้นะคะ Sijin เนี่ยแต่ว่าสำหรับเรามองแล้วเนี่ย Sijin 40 ตอนน่าจะจบได้เพราะอะไรรู้ไหมคือเขาสามารถจะแบบเขียนบทละครเนาะเอาเหตุการณ์โน้นนี่ซึ่งมันมีนะเพื่อนๆมันเป็นเหตุการณ์ที่มีอยู่จริงในนิยายเพียงแต่ว่ามันคนละ <laughs> ช่วงเวลากันเท่านั้นแต่เขาสามารถจะเอามา mix แล้วก็ and match นะคะสุดๆเลยอ่ะก็เห็นถึงความพยายามของผู้ที่เรียบเรียงบทละครนะคะหวานว่าจบได้40 ตอนนะคะแล้วก็คุณจางว่านอี้แล้วก็คุณจิงเทียนนะคะเรื่องนี้มาน่ารักมากเลยนะคะจริงๆแล้วเนี่ย บอกเลยเรื่องนี้มันจะเป็นแนวที่นางเอกนั้นได้รับโอกาสในการฟื้นคืนชีพนะคะแล้วก็จำเหตุการณ์ในอดีตได้แล้วก็ต้องสิ่งหนึ่งที่ต้องเหมือนกันก็คือต้องเกลียดพระเอกเพราะว่าเข้าใจพระเอกผิดในชาติที่แล้วนั่นเองส่วนในละครนี้คือให้เข้าใจผิดว่าเป็นผู้ที่แบบฆ่านางตายเอาง่ายๆส่วนในชาติที่แล้วนะคะก็คือพระเอกอะหลอกนางเอกของเราไม่ยอมบอกว่าเขาเป็นองค์ชายเจ็ดแล้วก็แบบเรื่องราวของการแย่งชิงอำนาจโดยการใช้นางเอกของเราเป็นหมากอะไรแบบนี้นางเอกของเราเข้าใจผิดทีนี้ในช่วงที่แบบได้โอกาสฟื้นคืนชีพขึ้นมาแล้วนะถ้าเราทำให้ ไม่ใช่เราถ้าฝ่ายผลิตเนาะเขาแบบให้นางเอกของเรานั้นต้องเหวี่ยงพระเอกมากๆอ่ะคือเหวี่ยงสุดๆแบบต้องใช้คำว่ารังเกียจโคตรๆคือมันจะแบบมันกว่านี้เพราะว่าในแนวของการแก้แค้นหรืออะไรเงี้ยนะคะพอดีพวกเราเพิ่งจะได้ดูไอ้บุปผาเหนือลิขิตที่คุณหลี่อินลุยกับคุณเมิ่งจื่ออี้เล่นไปเมื่อปลายปีที่แล้วนะคะซึ่งมันก็เป็นแนวฟื้นคืนชีพแล้วก็แนวเปลี่ยนโชคชะตาซึ่งมันก็มีบทที่แบบ แรงๆอะไรเงี้ยค่ะดังนั้นพอมันต่อเนื่องมาเรื่อยๆเนาะเราดูทั้งมินิซีรีส์ด้วยดูทั้งซีรีส์จีนในทุกๆช่องที่ผ่านมามันก็จะมีเรื่องราวของการให้โอกาสไม่ว่าจะเป็นพระเอกหรือนางเอกขึ้นมาฟื้นคืนชีพขึ้นมาใหม่เพื่อเปลี่ยนโชคชะตาทีนี้ถ้ามันไม่มีท่อนฮุกที่แบบมันแรงสมจริงๆเนี่ยมันจะยากนิดหนึ่งที่จะทำให้ จะทำให้เรื่องนั้นปังปุริเย่สุดๆ แต่ถามว่าเรื่องนี้สนุกแล้วก็ปังไหมหวานว่ามันก็ปังในระดับหนึ่ง แต่มันสามารถจะไปปังได้มากกว่านี้ เรื่องนี้ต้องให้คุณจิงเทียนนะคะ ของพวกเรารังเกียจพระเอกโคตรๆอะไรแบบนี้ แต่ว่าในส่วนที่ดูมาเนาะตอนนี้แอดหวานดูไปประมาณ 6 ตอนนะคะ ก็คือยังรู้สึกว่าแหมบทของจิงเทียนยังคงมีมารยาทกับพระเอกค่อนข้างเยอะ <laughs> แล้วก็ตัวของพระเอกเองนะคะ ในส่วนของละครนั้นแบบให้มาแต่เที่ยวไล่เที่ยวขื่อนางเอกเนี่ย เพราะว่านางเอกนั้นมีสัญลักษณ์ของเทพธิดาหนานอูอยู่ใช่ไหมคะ แต่ว่าจริงๆแล้วในนิยายเนี่ยไม่ใช่เลยค่ะ อีตาพระเอกเนี่ยมันมาคอย คือยังไงก็ตามผู้หญิงคนนี้ต้องแต่งงานกับเขาในชาตินี้ต้องแต่งอ่ะ ต้องแต่ง ต้องคือไม่ยอมให้นางเอกของเรามีอันตราย ไม่ยอมอะไรก็ตาม คือมาง้อเมียเต็มที่ คือชาติใหม่นี้คือพระเอกมาง้อเมีย เพื่อนๆนึกบรรยากาศจุดนั้น <laughs> แต่ว่าสำหรับในส่วนที่ดูไปนะคะ เปิดตัวมาดีดีมากนะเพื่อนๆ ในบทละครก็สนุกนะคะ เปิดแบบนี้ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรเพียงแต่แอดหวานอยากจะบอกเพื่อนๆว่าถ้าทำให้นางเอกของเราเหวี่ยงกว่านี้ได้อีกเนี่ย คือมันต้องเกลียดมากๆไง ยิ่งในบทละครทำให้พระเอกฆ่านางเอกเนี่ยยิงธนูมาเสียบทะลุหัวใจขนาดนั้น เพราะฉะนั้น มันต้องเกลียดแล้วก็ต้องการจะหลบหนีสุดๆเลยนะคะ ซึ่งมันจะได้แบบเข้ากับนวนิยายต้นฉบับซึ่งแบบสนุกมากๆเลยนะคะ Rating International เปิดตัวที่ 8.5 เลยเพื่อนๆก็ถือว่าสูงมากๆนะคะ ทีนี้วิธีการที่มันเป็นข้อดีของการเปิดสูงมากๆก็คือโอเค เรื่องนี้มีคนรอคอยเยอะ แต่ว่าสิ่งที่มันเป็นจุดอ่อนก็คือว่าถ้ามันถอยลงมา <laughs> ถ้าละครมันเล่นไปมันมี 40 ตอน แล้วถ้ามันไม่ได้ขึ้นไปแบบ 8.6 8.7 มันกลายเป็นแบบจาก 8.5 ลงมา 8.4 8.3 อะไรเงี้ย มันก็จะทำให้เหมือนกับเอ้ย มันเกิดอะไรขึ้นนะคะ แต่ว่าไม่เป็นไรหวานว่าถ้าทรงไว้ในระดับที่ดึงดูดความสนใจเนาะ มันก็มีเหตุการณ์ทุกอย่างหลายๆเหตุการณ์ที่มีในนิยายมาด้วย คือนิยายมันยาวเพื่อนๆ เพราะฉะนั้นมันสามารถจะหยิบอะไรก็ได้ในนิยายเนี่ยที่มันสนุกสนุกเอามาใส่เอาไว้ได้ ซึ่งก็ต้องชื่นชมคนเขียนบทนะ เพราะว่าเขาเอามาจากนวนิยายต้นฉบับ <laughs> คือที่พูดแบบนี้ก็เพราะว่ามันมีอย่างเรื่องงามบุปผาสกุณา ถ้าเปรียบเทียบกันคืองามบุปผาสกุณานั้นนะคะ บทละครคือเป็นอีกเรื่องหนึ่งไปเลย เป็นอีกเรื่องหนึ่งไปเลยบอกได้เลย คนละบรรยากาศกับในส่วนของนวนิยายต้นฉบับนะคะ ก็จริงๆไม่ต้องใช้ก็ได้ ไม่ต้องอ้างถึงว่าได้ลิขสิทธิ์หรือว่าสร้างจากเรื่องไอ้ความงามแห่งชาติอะไรมาหรอก เพราะว่ามันคนละ feel กันเลยนะคะ <laughs> คนละอารมณ์เลยค่ะทีนี้เรากลับมานะคะที่เรื่องนี้ค่ะ Sijin นะคะ หวนรักประดับใจ เรื่องนี้ เอื้อหนิวมา เอื้อหนิวน่ารักมากเลยนะคะ แล้วก็เป็นสุนัขที่มีความฉลาดมากๆเลย แต่ว่าอย่างไรก็ตามฝ่ายผลิตเขาก็เปลี่ยนเอาบทของพระเอกเอาไปใส่แทนเอื้อหนิว อย่างเช่นตัวอย่างง่ายๆเลยในตอนที่ พระเอกนั้นเข้าไปช่วยนางเอกในตอนกลางคืนที่จวนของฉางชิงโหนะคะ ฉางชิงโหซื่อจื่อที่พระเอกของเราเข้าไปแล้วก็นางเอกของเรากำลังจะเสียทีไอ้คนที่เอาศพไปฝังนะคะซึ่งจริงแล้วไม่ใช่เลยค่ะในตอนกลางคืนคนที่ผู้ที่มาเป็นผู้พิทักษ์นางเอกของเราคือเจ้าเอ้อหนิวนะเพื่อน <laughs> เจ้าสุนัขเอ้อหนิวนะคะมันมาแบบว่าคอยคุ้มกันนางเอกอยู่นะคะไม่เป็นไรเข้าใจได้ให้พระเอกเอาบทสุนัขไปครองแล้วกันเพราะว่าสุนัขเป็นฮีโร่นะคะในนิยายในจุดนี้เนาะเฉพาะจุดนี้เรียกได้ว่าโดนแย่งซีนไปเห็นๆเลยสำหรับเอิ้นหนิวนะคะน่ารักมากเอิ้นหนิวบอกเลย <laughs> ขวัญใจเลยนะคะแล้วก็ในละครเนาะโอ้โหสร้างคู่หูมาให้พระเอกแบบดีอ่ะท่านใต้เท้าเจิ้นอ่ะเพื่อนๆท่านที่เป็นผู้พิพากษานะคะแสดงดีมากเลยนะคะเป็นคู่หูที่คอย <laughs> เขาเรียกว่าอะไรดีอ่ะคือเข้าขากันดีกับพระเอกนะเพราะว่าท่านเจิ้นนี่ก็เป็นคนที่แบบเถนตรงโคตรตาช่างไม่มีกระดิกเลยนะคะไม่ซ้ายหรือขวาเลยตรงๆเลยแล้วก็เพื่อนๆจำเพื่อนของพระเอกเนาะเพื่อนของพระเอกในเรื่องอื่นไอ้ซ่อนรักชายาลับมาเป็นพี่ชายของนางเอกนะคะซึ่งก็ไม่ค่อยจะเต็มเต็งแล้วก็ไม่เอาทานอีกต่างหากในเรื่องนี้แต่ว่าเป็นคนดีนะ <laughs> ก็มาเป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็นคนที่พระเอกของเราสามารถจะหลอกใช้ได้อีกแล้วนะคะเป็นเหมือนกับทีมงานที่มาจากเรื่องซ่อนรักชายาลับก็หลายคนอยู่เช่นเดียวกันนะคะเรื่องนี้ก็เปิดตัวมาถือได้ว่าก็ตื่นเต้นแล้วก็สนุกดีเช่นเดียวกันค่ะแล้วก็แน่นอนว่าสะสางเรื่องราวในครอบครัวเนี่ยช้ากว่าเนาะช้ากว่าในนิยายนะคะในนิยายเนี่ยกว่าที่จะถึงคดีของฉางชิงโหซื่อจื่อที่ฆ่าผู้หญิงตายเยอะแยะเนี่ยนางเอกของเราจัดการกับยายป้าลองเขาเรียกว่าอะไรนะป้าลองที่เป็นป้าสะใภ้รองอะค่ะนั่นแหละไปเรียบร้อยแล้วแต่นี่ยังอยู่คาบ้านอยู่เลยนะคะแล้วก็ยังเป็นคนที่คอยจัดสรรเรื่องราวในบ้านใหญ่เพราะว่าบ้านใหญ่ไม่มีฮูหยินไงแม่ของนางเอกของเราเสียชีวิตไปนานแล้วดังนั้นก็เลยต้องให้สะใภ้รองขึ้นมาจัดการดูแลนะคะดูแลจวนตระกูลของเนี่ยตรงผิงปอนี่แหละนะคะเอาละไม่เป็นไร <laughs> นางเอกของพวกเรานะคะเป็นคุณหนูสี่เจียงค่ะก็เคยประสบกับความตายอันน่าสลดมาแล้วจากน้ำมือของคนคนรักของตัวเองซึ่งเป็นสามีนะคะคือนางเอกของเราเมื่อชาติที่แล้วมีสามี2คนเอาง่ายๆสามี2คนคนแรกแต่งเข้าไปนะคะในอีกจวนหนึ่งซึ่งก็เป็นจวนตระกูลจี้เนาะเขาเรียกอะไรนะชื่ออะไรอะไรฉงจี้ใช่ไหม คุณชายอะไรสักอย่างหนึ่งจำไม่ได้นั่นแหละแล้วสามีพอเข้าไปแล้วก็ถึงรู้ว่าสามีนั้นความจริงแล้วมีความรักกับญาติห่างๆแต่ว่าในเรื่องในละครเปลี่ยนไปแต่บอกแล้วมันไม่ใช่จุดสำคัญเพราะว่ายังไงก็ตามก็คือเป็นในเรื่องราวของไฮไลท์มาก็คือไอ้คนนี้มันเป็นคนไม่ดีแล้วมันก็ จะตั้งใจฆ่านางเอกของเราโดยการที่ผลักตกน้ำอะไรก็ว่าไปนะคะแต่ทีนี้เนี่ยนางเอกของพวกเราเนาะก็คราวนี้ได้โอกาสฟื้นขึ้นมาแล้วก็ได้จำเรื่องราวได้ด้วยนะคะตอนที่หนีจากความตายในครั้งแรกได้จากสามีคนที่หนึ่งเนี่ยก็ระเห็จระเหินไปเรื่อยๆจนไปถึงแบบแถบชายแดนก็ไปเจอกับพระเอกของพวกเราซึ่งพระเอกของเราก็แน่นอนว่าเขาเป็นองค์ชายเจ็ดเนาะองค์ชายเจ็ดซึ่งมีปมชีวิตที่ก็หนักหนาสาหัสอยู่นะคะเขาโดนเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ <laughs> คือพอแต่ก่อนมันมีสำนักโหราศาสตร์อยู่นะคะแล้วพอเขาเกิดมาปุ๊บเนี่ยคือท่านโหราใหญ่เลยนะท่านโหราจารย์ก็บอกว่าเอ้ยเนี่ยเป็นดวงหายนะต้องแบบ ไม่ฆ่าก็ต้องส่งไปอยู่ไกลๆเพราะว่าเป็นอันตรายต่อบัลลังก์อะไรประมาณนี้นะคะซึ่งองค์จักรพรรดิเองก็ต้องเชื่อถ้ามันมีแผนกนี้อยู่แล้วใช่ไหมแผนกดูดงดูดาวโหราศาสตร์ก็เลยต้องไม่ฆ่าฆ่าไม่ลงยังไงก็เป็นลูกแล้วก็เกิดจากแบบเมียอันเป็นที่รักขององค์จักรพรรดิด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเขาก็เลยฆ่าไม่ลงก็เลยส่งให้มานะคะเป็นนู่นเลยเป็นองค์ชายเจ็ดที่มาอยู่ประจำชายแดนตั้งแต่ยังเล็กเลยเอาง่ายๆ แต่ว่าเดี๋ยวก็รู้เดี๋ยวตอนนี้พระเอกของพวกเราเนาะก็ในเวอร์ชันละครนั้นก็เข้ามาในเมืองหลวงเรียบร้อยแล้วนะคะจริงๆก็ไม่ได้มีคำสั่งให้กลับมาด้วยซ้ำแต่ว่าเขาก็ไม่เชื่อไงว่าตัวเขาเองจะแบบเขาเรียกว่าตัวเขาเองจะเป็นดาวหายนงหายนะอะไรเงี้ยเชื่อทำไมนะโชคชะตามันอยู่ที่มือสองมือของเขาที่จะทำต่างหากค่ะเขาก็จะมาสืบเรื่องนี้ด้วยแล้วก็มาได้เจอนางเอกด้วยก็กลายเป็นว่ามาเจอเครื่องหมายของเทพธิดาอะไรนะหนานอู่ใช่ไหมก็เลยกะว่าเดี๋ยวจะสืบเรื่องนี้เพราะว่าเป็นแคว้นที่ก็รบทัพจับศึกกันมาตั้งนานแล้วนะคะแล้วก็เอาเรื่องราว มาปนกันเยอะแยะคือเป็นเรื่องราวจากช่วงไปเรื่อยๆของนิยายนั่นแหละเอามาใส่แล้ว <laughs> ก็คือ มีเพื่อนที่แบบไปออกรบด้วยอะไรด้วยแม่ทัพที่มีความซื่อสัตย์มากก็ตายข้างข้างข้างเขาอะไรแบบเนี้ยก็เอามารวมๆกันผสมผสมนะคะก็ทำให้มีบรรยากาศของความตื่นเต้นอยู่นั่นเองค่ะนี่นางเอกของพวกเราในชาตินี้นะคะนางก็จะไม่ยอมให้ใครมาหลอกใช้นางอีกแล้วนะคะแล้วก็นางก็ไม่ต้องการจะให้ทั้งพ่อทั้งพี่แล้วก็คนรับใช้ที่ซื่อสัตย์ต่อนางมากๆคือคนที่ดีต่อนางทุกคนนั้นจะต้องไม่ตายอย่างอเนจอนาถเหมือนกับชาติที่แล้วนั่นเองเพราะว่าชาติที่แล้วนั้นนางโง่มากนางใสซื่อนางไร้เดียงสานะคะแล้วนางก็คือโดนมากระตัวเยอะมากมายแล้วแล้วก็ไม่มีใครช่วยเลยเพราะฉะนั้นในชาตินี้นางเอกของพวกเรานะคะเดี๋ยวต้องหาเงินอีกเพื่อนๆ <laughs> นางเอกของพวกเราต้องมีเงินนะคะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวนางเอกต้องแบบหาเงินมาเตรียมไว้แล้วก็ จัดการกับปัญหาที่มันจะเกิดขึ้นทุกอย่างแล้วก็โชคชะตาก็เปลี่ยนจริงๆนะวงล้อแห่งโชคชะตานะคะก็หมุนไปอีกหมุนไปอีกแล้วเดี๋ยวนางเอกของพวกเรานั้นก็จะได้พบกับพระลงพระรองเนาะก็มีจริงๆแล้วในนิยายมีหลายคนอยู่เพราะว่านางเอกของพวกเราโอ้ยนิยายต้นฉบับ ถ้าเป็นภาษาไทยก็คือแว่วๆว่าคือ15เล่มจบใช่ไหมเพื่อนๆเอานั่นแหละก็เพื่อนๆก็ดูเอาว่ายาวขนาดไหนนะคะ <laughs> ก็นางเอกของเราก็ต่อสู้นะคะกับกลอุบายของโชคชะตาแล้วก็ทางด้านของ พระเอกนี่ยอมนางเอกทุกอย่างนางเอกจะทำอะไรก็คือโอ้ยตายตายเอาตัวเองเนี่ยเข้าไปเสนอตัวเลยนะคะคือเขาจะเป็นผู้พิทักษ์เป็นอะไรแต่นางเอกก็รังเกียจประมาณว่าจะมาทำไมเนี่ย ไปอยู่ไกลๆไปอะไรประมาณนี้นะคะแต่พระเอกก็บอกว่าไม่ได้สิไม่ได้ก็คุณหนูเจียงเคยช่วยข้าข้าก็เป็นหนี้อยู่เพราะฉะนั้นข้าก็เนี่ยแหละ จะใช้ร่างกายเขาจะใช้ร่างกายตัวเองนะเพื่อเป็นการ ตอบแทนให้กับนางเอกของพวกเรานั่นเองนะคะเรื่องนี้สนุกค่ะเพื่อนๆทุกคนทุกตัวละครนะคะที่เกี่ยวข้องกับนางเอกของพวกเราเมื่อชาติที่แล้วนั้นตายอเนจอนาถหมดเลยแต่ว่าชาตินี้นางเอกของพวกเราจะช่วยหมดเลยนะคะเดี๋ยวจะมีกรณีของเจียงอีเจียงอีเป็นพี่สาวเนาะพ่อแม่เดียวกันกับนางเอกของพวกเราซึ่งแต่งงานออกไปแล้วแล้วเดี๋ยวชาติที่แล้วคือโดนหย่าแล้วพอพี่เจียงอีกลับมาก็แป๊บเดียวก็ฆ่าตัวตายไปเลยนะคะนางเอกของเราก็ต้องป้องกันไม่ให้เกิดเหตุการณ์นั้นอะไรแบบนี้คือไม่ยอมให้พี่สาวแขวนตัวตายอีกอะไรเงี้ยค่ะก็ต้องล้างมลทินแล้วก็ทำจัดการเรื่องต่างๆเนาะเดี๋ยวนางเอกของเราก็จัดการได้หมดนะคะก็เป็นว่าเรื่องนี้จบดีแฮปปี้มากแหละเพื่อนๆหลังจากที่ผ่านความยากลำบากแล้วก็อุปสรรคมากมายมาด้วยกันนะคะระหว่างนางเอกกับพระเอกเนี่ยก็จะทำให้ทัศนคติของนางเอกของเราที่มีต่อวีซีหรือว่าวีจินเนี่ยเปลี่ยนแปลงไปอย่างเงียบๆนะคะแล้วก็เธอเองก็เริ่มตรวจสอบความสัมพันธ์ที่ซับซ้อนเนี่ยอีกครั้งหนึ่งว่ามันมีอะไรซ่อนเร้นอยู่กันแน่แล้วเดี๋ยวก็จะเจอว่าอ๋อมันเป็นเรื่องของความเข้าใจผิดอะไรยังไงกันเกิดขึ้นนะคะก็ทำให้ชาติใหม่เนี่ยความรักของนางเอกของเรากับพระเอกได้ก่อเกิดขึ้นอีกแล้วก็เบ่งบานงดงามมากยิ่งขึ้นนะคะคราวนี้ก็จบกันแบบขึ้นของราชกันเลยทีเดียวเป็นฮ่องเต้เป็นฮองเฮากันไปนะคะสำหรับเรื่องนี้ก็แหมมี <laughs> คุณจิงเทียนมานะคะแล้วก็คุณจางว่านวี่ทั้งคู่ก็ไม่ต้องพูดถึงเรื่องทักษะการแสดงหรอกเพราะว่าดีมากด้วยกันทั้งคู่หน้าตาก็ดีมากด้วยกันทั้งคู่เช่นเดียวกันในเรื่องนี้ได้เห็นจางว่านวี่ในรูปแบบการทำผมแบบใหม่ๆบ้างนะคะแล้วก็การแต่งตัวเฟี้ยวๆของเขา <laughs> รู้สึกดีค่ะรู้สึกดีแล้วก็เวลาที่เขาเข้าฉากกับทางด้านท่านเจิ้นน่ะท่านเจิ้นชุดแดงนะคะขุนนางที่มีความตรงฉินนั่นนะโอ้ยแอดหวานชอบมากเลยค่ะถือว่าเลิศนะคะคืออีกฝ่ายหนึ่งคือในละครน่ะให้พระเอกของพวกเรามารับตำแหน่งเว่ยซื่อเป็นการชั่วคราวเนาะ เพราะฉะนั้นเขาก็เลยสามารถจะแบบเข้าไปอยู่ในหน่วยงานราชการแล้วก็พาคนไปทำโน่นนี่ได้นะคะ ก็ดีเหมือนกันก็เปิดทางทำให้เรื่องมันสามารถจะเดินไปได้อย่างรวดเร็วไม่ยืดยาดนั่นเองค่ะ และเขามักจะออกคำสั่งเนาะเกินหน้าเกินตาท่านเจิ้นอยู่ตลอดเวลา ท่านเจิ้นถึงแม้ว่าจะเป็นขุนนางที่มีความตรงฉิน แต่ว่าเวลาท่านจะพูดจะจาอะไรท่านชอบคิดก่อนอะไรเงี้ย จะลุยหรือจะอะไรเงี้ยต้องคิดนิดนึงแต่ว่าพระเอกของเราสั่งเลยไปเดินทางได้อะไรก็ว่าไปนะคะท่านเจิ้นเองก็ดีเนาะก็ไม่ได้ถือสาอะไร แล้วก็นอกจากนี้แล้วนะคะ ก็ยังมีบทบาทขององค์หญิงใหญ่มาแน่ๆองค์หญิงใหญ่ มีความทะเยอทะยานมากๆ ต้องการจะควบคุมราชสำนักนะคะ หวานว่าก็คงมาเป็นไฮไลท์ใหญ่นั่นแหละ เพราะว่าเป็นตัวร้ายมาก เป็นตัวร้ายที่มีอำนาจ อยากจะยึดครองบัลลังก์ด้วยซ้ำไปสำหรับองค์หญิงใหญ่แต่ว่าบทยังไม่ออกมานะคะ แต่ต้องมีแน่ๆเพื่อนๆเพราะ ในนิยายมันมีไงอันนี้มันต้องมีนะคะ เพราะว่ามันจะมาเกี่ยวข้องกับพระเอกของพวกเราโดยตรงนั่นเอง ใครกันแน่ที่เป็นดาวหายนะนะคะ ใหญ่องค์หญิงใหญ่นี่แหละไม่ใช่พระเอกของพวกเราก็แนวนี้มีให้เราดูอีกแล้วนะคะ แต่ว่าเปลี่ยนพระเอกกับนางเอกเนาะเรามาดูจางว่านอี้กับคุณจิงเทียนกันนะคะ เรื่องนี้ก็จะเป็นแนวได้โอกาสกับชาติมาเกิดแม่ฟื้นคืนชีพขึ้นมา แล้วก็มีการแก้แค้น มีเรื่องราวในบ้าน มีเรื่องราวนอกบ้าน แล้วก็คนที่มาเกี่ยวข้องกับพระเอกกับนางเอกเนาะแล้วก็มีต่างแคว้นศัตรูแล้วก็มีการแย่งชิงอำนาจด้วยนะคะละค่ะนี่ก็เป็นทั้งหมดของ episode นี้นะคะ อย่าลืมดูเป็นเพื่อนกันค่ะ หวานลาไปก่อนนะ มีความสุขกันมากๆ สวัสดีค่ะ